วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการการตัดสติกเกอร์แปะลงบนเสื้อ หรือที่เรียกว่าการสกรีนเสื้อนั่นเอง แต่เราใช้สติกเกอร์ ขั้นตอนแรกเราต้องหาแบบก่อนเพื่อที่จะมาทำการถอดแบบ นี่คือแบบที่ผมหามาเป็นการออกแบบใหม่ขององค์พ่อ แล้วก็มาทำการถอดแบบในโปรแกรม Illust เมื่อเสร็จแล้ว เราจึงสั่งโปรแกรมให้ทำงานเพื่อที่เชื่อมโยงไปกับการตัดสติกเกอร์ ให้เครื่องตัดสติกเกอร์ทำงาน หลังจากที่เราได้ทำการออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สั่งให้เครื่องตัดสติกเกอร์ทำงาน โดยการตัดสติกเกอร์ เพื่อที่ให้ออกมาเป็นรูปแบบที่เราต้องการ ตอนนี้เครื่องก็กำลังทำงานอยู่ รอสักพัก เมื่อตัดเสร็จแล้ว รูปแบบก็จะออกมาเป็นอย่างที่เราต้องการ หลังจากที่เราได้ทำการตัดสติกเกอร์เสร็จแล้ว เราก็จะมาแกะเนื้อสติกเกอร์ในส่วนที่เราไม่ต้องการออก ให้เหลือเพียงแต่ตัวงานที่เราต้องการใช้เท่านั้น เมื่อเราแกะเนื้อสติกเกอร์ออกแล้ว ก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะเหลือแต่เนื้องานที่เราต้องการ แล้วเราก็ทำการติดกระดาษกาวลงไป เพื่อที่จะลอกเนื้องานออกมาแปะไว้บนเสื้อ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ลอกกระดาษกาวออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็เหลือขั้นตอนที่เอาเตารีดรีดลงไป เพื่อที่จะให้เนื้อสติกเกอร์ติดกับเสื้อ เวลาซักจะได้ไม่ลอก เราจะใช้เตารีดรีดลงไปนะครับ แต่เราไม่ต้องรีดแช่นะครับ เอาแค่ทาบๆพอ เพื่อที่จะให้สติกเกอร์ติดกับเสื้อ เราก็ใช้เตารีดรีดลงไปบนเสื้ออย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ สติกเกอร์ก็จะติดบนเสื้ออย่างชัดเจน เวลาซักมันก็จะไม่หลุด ก็จบขั้นตอนการสาธิตการตัดสติกเกอร์แปะลงบนเสื้อแทนการสกรีน